นี่ค่ะพี่น้อง ปลาข่อนก็หลายหลาย ดอกแคป่าแคท่ง แคป่าแคท่งเด้อค่ะเนี่ย เนี่ย นี่ค่ะ ต้นแคมีเป็น 10 20 ต้น แคทุ่ง ทางลงไปนั่นก็เป็นต้นสัก ไปนาจ้ะ ไปนา แคทุ่งแคป่า ฝั่งนี้ปลูกต้นไม้ ฝั่งนี้ปลูกข้าวค่ะ ฝั่งนี้ปลูกต้นไม้ ฝั่งนี้ปลูกข้าว ฝั่งนี้ปลูกข้าวค่ะเพื่อนๆค่ะ สวยงาม สวยงาม สวยงามหลายพุ้นนะ ข้าวทอก ออกรวง เต็มพื้นที่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้มาอัปเดตฮังซอดเบิด เอาโลด อัปเดตวันที่ 17 ตุลาคมเด้อพี่น้องค่ะ เป็นตางามคัก งามหลาย เป็นตาสะออนหลาย อย่าว่ายายเอริสเด้อ ยายเอริสก็สะออน หัวก็เห็น เฮ็ดนาซุปี มีแต่มองจ้องแมงแกง ตาห่างตาหิง ปีนี้ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย ได้เหลือไล่ล้น ค่ะ เพื่อนๆค่ะ ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย ได้เหลือล้นล้นพุ้นนา พุ้นนะ ฮวงข้าว มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่ง โอ้ย มีความสุขเด้ สองคนตายายมีความสุข มีแต่ฮวงยาวๆ อันนี้ขนาดยังไม่ทันได้แก่ ค่ะเพื่อนค่ะ เบิ่งแต่ข้าวนี่แหละ สองตายายอยู่แต่ข้าว อยู่แต่ไฮ่แต่นา ก็มีความสุขแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ เบิ่งแต่ข้าวพุ้นนะ พุ้นนะ ลมเพิ่นพัดมา แฮงหอมละมุน หอม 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 หอมละมุนเด้อค่ะเพื่อนๆค่ะ หอมใบข้าว หอมดอกข้าว หอมคักหอมแน่ นี่ไผเห็น ตะกะ เป็นแมงอันนี้นะ ท่งนา แมงอยู่ใบไม้นี่ค่ะ แมงอยู่ใบไม้เนี่ย แมงเนี่ย แมง ธรรมชาติ แมงเนี่ยหาเห็นยากเด้ค่ะ สมัยนี้ โอ้ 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 แมงซ้าง เพิ่นเอิ้นแมงซ้าง ไปจั่งใดแล้ว แมงซ้างค่ะ เพื่อนๆค่ะ สมัยนี้หาเห็นยากมาก สมัยยายเอริสยุค 90 พุ้นเห็นง่ายค่ะเพื่อนๆ ค่ะ ขอบคุณทุก